นี่นี่ทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เลือกทำบราซิเลียนเนี่ยคือไม่ได้อะไรเลยนะคะ เราจะเอาใจพ่อหนูพ่อหนูจะได้แบบเปย์หนักๆมากขึ้น สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ แม่หนูก็อยู่เซ็นทรัลพระรามเก้าคอนเทนต์วันนี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่แม่หนูรอคอยมานานมาก รอคอยมาคือ เก้า เดือนหลาย ๆ คนเนี่ยก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามากันเยอะมากนะคะ ว่าแม่หนูเนี่ยมีแผนจะทำสวยนะคะ ตรงไหนอีกตั้งแต่สมัยเป็นแอร์แล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราทำ flight ที่แบบมาเมืองไทย เราก็จะนอนโรงแรมตรงพระรามเก้าเซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบใกล้มากในการทำสวยนะคะของลูกเรือ หลังจากที่ท้องมา เก้า เดือนเนี่ยหลังจากที่คลอดน้องอามีเสร็จแล้วนะคะ แม่หนูก็พุ่งตัวนะคะ มาที่นี่พาทุกคนนะคะ ไปที่คลินิกเนี่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดังแอร์โฮสเตสทุกคนนะคะ ก็คือรีวิวกันหนาแน่นมากนะคะ ว่าดีมากดีจริงๆ ถ้านึกถึงเรื่องเลเซอร์ขนนะคะ ก็ต้องนึกถึงที่กังนัมคลินิกค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีเลเซอร์นะคะที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเลเซอร์ที่ชื่อว่า Long Pulse Nd Yag เดี๋ยวขออนุญาตใส่หน้ากากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในโซนทางด้านใน คือประทับใจในการตกแต่งของเขามากเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหมีแบบน้ำตกด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายสุดๆ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันค่ะ เพราะวันนี้เรามีนัดทำเลเซอร์กันเนาะ เมาส์มอยแบบเสียงเบาๆนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นๆนะคะ คือการันตีนะคะ โดยแบบลูกค้าที่เรียงรายนั่งรอกันคือเต็มคลินิก คือก่อนที่จะมาเลเซอร์เนี่ยคือตัวแม่หนูเองเนี่ยก็คือผ่านการแว็กซ์นะคะ มาเยอะแยะมากมายเลย แล้วคืออยากจะบอกเลยนะคะว่ามันไม่ work อย่างแรงเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้ผิวของเราเนี่ยสำหรับขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นขนคุด คือบางทีก็คันแล้วก็เกาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือการเลเซอร์ขนเนี่ยคือมันเป็นการกำจัดขนเนี่ยลึกถึงต้นตอเครื่องนะคะที่กังนัมคลินิกนำมาเข้ามาใช้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องเลเซอร์นะคะที่ดีมากที่สุดในท้องตลาดมูลค่าเนี่ยคือแพงถึงสองล้านห้าแสนบาท import มาจากอิตาลีเลยนะคะ ได้รับการรองรับนะคะจากอย.นะคะทั้งประเทศไทยนะคะแล้วก็สหรัฐอเมริกา วันนี้นะคะ แม่หนูเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าครั้งแรกของกังนัมคลินิกคือใจป้ำใจถึงมากเลยนะคะทุกคนก็คือให้ฟรีนะคะเลเซอร์รักแร้เนี่ยหนึ่งครั้งมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยคนทำครั้งแรกไม่เห็นผลเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อคอร์สต่อใช่ไหมเขาก็ไปเลย
กำจัดขนถาวรไปเลยไหมคะวันนี้
อยากลองทำก่อนแล้วคือถ้า ดีเห็นผลก็คือทำต่อค่ะ
ได้ค่ะ
ทำฟรีครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเลเซอร์รักแร้
ใช่ค่ะ ร่วมกิจกรรมกับแอดมินเข้ารับฟรีได้นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
หนึ่งครั้งนะคะสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะคะ
ได้ ค่ะ เมื่อก่อนแม่หนูทำไปเนี่ยมันก็คือจะเป็น ไอ พี แอล เนาะแต่ว่า ไอ พี แอล เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็กลับมา คือแบบยังไม่แบบถึงรากถึงโคนนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่เนี่ยที่กังนัมคลินิกอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเขามีเครื่องเลเซอร์นะคะที่ดีมากก็คือมูลค่านี่คือแบบว่าแพงมากก็คือสองล้านห้าแสนบาท ซึ่งเดี๋ยวแม่หนูจะมาดูด้วยนะคะ ว่านอกจากเราได้ฟรีจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมตรงรักแร้แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำตรงไหนเพิ่มด้วย
ขออนุญาตแนะนำนะคะในส่วนของโปรแกรมนะคะถ้าบิกินี่ของเราจะเก็บขอบกางเกงในนะคะในส่วนของ
ค่ะ
Brazilian ของเรานะคะเก็บเป็น whole Brazilian หรือว่าเก็บทั้งซอกข้างนอกข้างในรูทวารเก็บให้หมดเลยนะคะถ้าระยะแรกนะคะอยากให้เห็นผลนะคะแล้วก็ทำให้บางตัวลงให้น้องเรียวสวยงามนะคะก็แนะนำเป็นตัว Brazilian ดีกว่าค่ะ
ก็คือแนะนำว่าครั้งแรกนะคะก็เป็นบราซิเลียน ก่อนที่เราจะทำหัตถการนะคะ ก่อนที่เราจะทำเลเซอร์นะคะ เราก็กรอกข้อมูลนะคะ ให้ทางคลินิกก่อนค่ะ คือแอบเขินแอบอายนิดนึงอ่ะ คือจริงๆแล้วแบบบอกเลยนะคะว่าที่ต้องรีบมาเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยว่าทำไมต้องรีบพุ่งมาเป็นอย่างแรกเลย คือจริงๆเนี่ยช่วงท้องเนี่ยหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะมีแบบว่าความดำนะคะของรอบคอของรักแร้นะคะ ตามแบบจุดต่างๆของร่างกายอยู่แล้วเนาะคือเนี่ยคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าพีชีพมากๆเลยคือเนี่ยมันมีรอยดำอ่ะทุกคน แล้วมันก็มีความกระหย่ำกระหย่ำนะคะของขนที่แบบขึ้นมาใหม่ คืออย่างที่บอกไปว่าคราวก่อนเราใช้เป็นโปรแกรม ไอ พี แอล จากที่อื่น ตอนนี้ผ่านไปสักพักนึงเนี่ยมันขึ้นมาอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็เลยพุ่งมาที่กังนัมคลินิก ที่อื่นเนี่ยจะเน้นจะเก่งเรื่องอะไรไม่รู้แต่เรื่องขนเนี่ยต้องมาที่กังนัมคลินิก เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ เครื่องนะคะที่มีมูลค่าสูงถึงสองล้านห้าแสนบาท ก็คือเจ้าเครื่องนี้นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือ Long Pulse Nd Yag Import มาจากอิตาลีเลยเนาะแล้วก็เป็นเครื่องเลเซอร์เนี่ยที่ดีที่สุดในท้องตลาด โอเค
โคนขนอ่อนนิดนึง
ได้ค่ะ อ่า คือแบบว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องมานอนอ้าแขนแบบว่าถ่ายคลิปลง YouTube ขนาดนี้ การทำเลเซอร์รักแร้ก็คือไม่จำเป็นต้องแบบแปะยาชา ไม่จำเป็นต้องแบบอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ
ก็คือแค่ลมเย็นก็ช่วยแล้ว
ใช่ ลมเย็นก็ช่วยได้มันไม่ได้เจ็บมากค่ะคุณ
อืม อันนี้ก็คือเริ่มเลเซอร์แล้วนะคะทุกคน
เริ่มแล้วนะคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึก รู้สึกถึงลมเย็นมากกว่าเลเซอร์ คือดีงามมาก คือเครื่องนี้คือถึงแบบถึงรากถึงโคนเลย
ถึงรากเลยค่ะใช่ทำไปรากขนก็จะฝ่อ
แต่แบบไม่รู้สึกเจ็บเลย ประมาณกี่ครั้งคะถึงแบบว่าบด
จริงๆขึ้นอยู่กับเส้นขนแต่ละคนนะคะใช่โดยประมาณถ้าเป็นขนรักแร้ก็
แต่ละคน
ถ้าถาวรเลยก็แปดถึงสิบครั้งจน
ลักษณะขนอย่างนี้ก็คือแบบน่าจะประมาณแปด
สามถึงห้าครั้ง
สามถึงห้าครั้งจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าขนอ่อนไงคะเคยทำ ไอพี
ค่ะ
แอล มาแล้วขนมันจะอ่อน
แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะทุกคนว่า ไอ พี แอล เนี่ยมันเหมือนเป็นการแค่แบบชะลอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบกระหย่อมกระแหยมแบบแม่หนูแบบนี้นะมันไม่ได้แบบหายไปนะคะแต่แบบเครื่อง Long Pulse Nd Yag เนี่ยคือเขาเนี่ยทำลายแบบถึงรากถึงโคนเลยนะก็คือเรียกได้ว่าทำลายตั้งแต่จุดต้นตอของการเกิดขนที่สำคัญเนี่ยช่วยให้ผิวนะคะในจุดที่เราทำเนี่ยก็คือเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังช่วยให้ขาวกระจ่างใสด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ปรับเม็ดสีเมลานินใต้ผิว
เออเรียบร้อยแล้วอ่ะเสร็จแล้วอ่ะไม่ถึงอ่ะไม่ถึงห้านาทีเลย
เดี๋ยวตะแคงหน้าพี่นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่มีองศา
คือ feel แบบความเย็นเหมือนแบบอารมณ์ประมาณช่องชีสอะค่ะทุกคน
<laughs>
มันก็จะแบบมาให้เรารู้สึกแบบรู้สึกเจ็บเนาะ
ใช่
คือนี่ขนาดได้กลิ่นแบบเหมือนได้กลิ่นไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้เราก็ไม่รู้สึกว่าเราเจ็บ
ไม่ไม่นิดนึง <laughs> โอเค
แล้วส่วนไหนในร่างกายที่เจ็บที่สุดคะถ้าเราทำเป็นโปรแกรมแยก
บราซิเลียนค่ะรู้สึกสุดเจ็บแบบทนได้แล้วกันค่ะแต่ถ้าเป็นแขนขา
บราซิเลียน เจ็บแบบทนได้
feel หน้าแข้งจะเจ็บสุด
คิดว่าแม่หนูอยากทำต่อแล้วเพราะว่า happy มากเลยอะรู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะแล้วก็ไอ้พวกแบบว่าจุดดำๆอะไอ้ที่ตอนที่เราเราเป็นรอยตอนที่เราท้องเนี่ยมันจางลงแบบ ทันทีเลยอะใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานมากค่ะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีโดยประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วกัน
แล้ว อืมแล้วก็ปกติบราซิเลียนเราต้องทำกี่ครั้งเหรอคะ
จริงๆขึ้นอยู่กับเซลล์ขนแต่ละคนก็โดยประมาณห้าถึงแปดครั้ง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมีคิวยังไง
มีคิวค่ะทำต่อได้เลยใช่
ทำต่อได้เลยใช่ไหมคะได้ค่ะนั้นเดี๋ยวเราจะทำ Brazilian ต่อเลยแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการที่เราทำ Brazilian wax เนี่ยด้วยเครื่อง Long Pulse Nd Yag เนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่นี่ทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เลือกทำ Brazilian เนี่ยคือไม่ได้อะไรเลยนะคะเราจะเอาใจพ่อหนูนั่นเองค่ะ <laughs> พ่อหนูจะได้แบบเปย์หนักๆมากขึ้น ไม่ต้องอายกับคุณพี่ใช่ไหมคะคุณพี่ก็คือทำมา
เรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าใจเลยว่าผู้หญิงทุกคนน่ะที่ไม่กล้ามาทำเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องแบบกลัวเจ็บแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของความอาย
ใช่
ใช่ไหมคะก็คือจะแบบอายไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆเราแบบไม่ต้องอายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพี่คือผ่านผ่านมาหลายหมื่นคนแล้วผ่านมือคุณพี่มาหลายหมื่นคนแล้ว
ใช่
เออก็คือคุณพี่เขา
หลักร้อยคงน้อยไป
เออหลักร้อยคงน้อยไปคือคุณพี่เขาจำเราไม่ได้หรอกคือจำได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ก็ลืมใช่ไหมคะ อันนี้คือเริ่มแล้วอะค่ะ
เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้ว
โอ้ยเริ่มแล้วอันนี้ก็คือแบบไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะทุกคน นี่คือจริงๆแล้วกำหมอนรอแล้วนะคะแต่ว่าไม่เจ็บเลยสบายมาก จักรจี มันเป็นความรู้สึกแบบจักรจีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ happy มากแล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็คือต้องกลับมาทำภายใน สาม อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ สามสัปดาห์
ประมาณ ห้า ครั้ง
ใช่ประมาณห้าครั้งเจ็ดถึงสิบสี่วันขนจะยาวขึ้นมาแล้วค่อยๆร่วงไปเองไม่ต้องทำอะไรเขาเลย
ค่ะ เออซึ่งการดูแลตัวเองนะคะ ก็คือใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็อะโลเวล่าเนอะเพราะว่าตรงจุดที่เราทำทำให้ผิวของเราแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็ห้ามโดนนะคะ น้ำสบู่เนอะก็คือเราก็คือล้างน้ำเปล่าก็คือ temperature อุณหภูมิห้องปกติเลยนะคะ ประมาณ ห้า วันใช่ไหมคะ ซึ่งคุณพี่เขาก็แนะนำว่าเราต้องมาทำอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราอยากให้แบบว่าสวยงามหมดจดอย่างเงี้ยก็คือต้องมาสักประมาณ ห้า ครั้งนั่นเองเนาะไม่งั้นมันก็จะแบบว่าไม่จบสักทีเหมือนแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยคือมาให้จบเป็นการดูแลตัวเองในรอบปีเลยนะคะ หลังจากที่ท้องแล้วนะคะ ผ่าคลอดมาประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยเป็นโปรแกรมแรกเลยละกันที่มาทำหลังจากที่คลอดน้องไปสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะมาทำแบบแม่หนูนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวก็คือเป็นบราซิเลียนเนาะเพราะว่ารักแร้เนี่ยก็คือที่กังนัมก็คือจัดให้ฟรีเลย
ฟรีค่ะแอดกังนัมคลินิกเลย
หนึ่งครั้ง เออต้อง add
สำหรับลูกค้าใหม่
ต้อง add มาที่ ไลน์ Official นะคะแอดกังนัมคลินิกเดี๋ยวแม่หนูจะขึ้นลิงก์ข้างล่างนี้ให้นะคะ
ใช่
ก็มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ฟรีเลย
ฟรีค่ะ
ก็คือใช้เครื่องนี้เหมือนกันนะคะ Long Pulse Nd Yag พุ่งไปที่สาขาใกล้บ้านทั้ง สิบ กว่าสาขา เดี๋ยวแม่หนูจะขึ้นรายละเอียดให้ทางใต้คลิปนี้ค่ะ ว่าเขามีสาขาไหนบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่ถามเข้ามากันเยอะมากว่าแม่หนูจะไปทำอะไรดูแลตัวเองตรงไหนอีก วันนี้เนี่ยก็พามาเปิดประเดิมนะคะศักราชปี สองพันยี่สิบสอง โดยการมาเลเซอร์ที่กังนัมคลินิกค่ะ และสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยเนาะคราวหน้าจะพาไปทำอะไรอีกนะคะ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย